สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้าง Facebook Group กันนะครับ วิธีการก็คือนะครับเมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ Facebook แล้วนะฮะก็จะมาเจอในหน้าแรกแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ คลิกปุ่ม จากนั้นนะครับคลิกคำว่ากลุ่มครับผม ก็จะเจอหน้าที่ให้เราตั้งค่ากลุ่มกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการตั้งชื่อกลุ่มกันเลยครับ เช่นสมมติว่าตั้งเป็นวิชานะครับ ในหัวข้อการเป็นส่วนตัวครับผมมีให้เลือก2อันด้วยกันนะครับ ความเป็นส่วนตัวครับมีให้เลือก2ข้อก็คือสาธารณะและก็ส่วนตัวครับผมถ้าหากเลือกเป็นสาธารณะนะครับหมายถึงว่าทุกคนนะครับใน Facebook นะครับจะสามารถมองเห็น กิจกรรมในกลุ่มนี้ได้ แล้วก็อีกอันนึงคือส่วนตัวนะครับ สมาชิกเท่านั้นนะครับจะเห็นกิจกรรมในกลุ่มนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่เราจะเลือกหากต้องการที่จะ ไม่ให้บุคคลภายนอกเห็นนะครับ ก็คลิกคำว่าส่วนตัวก็ได้ตรงนี้ เมื่อคลิกหัวข้อส่วนตัวนะครับ ก็จะมีเมนูย่อยๆขึ้นมาให้หนึ่งอันเรื่องของการซ่อนกลุ่ม ก็แสดงให้เห็นหรือว่าซ่อนอยู่ให้เลือกได้ ถ้าเกิดซ่อนอยู่ครับผมสมาชิกเท่านั้นจะมองเห็นกลุ่มนี้นะครับ ส่วนคำว่าแสดงให้เห็นนะครับ คือทุกคนก็สามารถค้นหากลุ่มนี้ได้ อันนี้แล้วแต่คุณครูจะนำไปใช้ เนาะแต่ผมแนะนำว่าให้กดคำว่าแสดงให้เห็นก็ได้ เผื่อว่านักเรียนเนี่ยนะครับเขาสมัคร Facebook ใหม่ก็สามารถค้นหาชื่อกลุ่ม แล้วก็ขอเข้ามาอยู่เป็นสมาชิกในกลุ่มนี้ได้ ถัดมาครับหัวข้อนี้ครับผมเชิญเพื่อนฮะ หากเรามีนักเรียนเป็นเพื่อนอยู่แล้วนะครับ ก็เชิญนักเรียนเข้ามาในตรงนี้ได้โดยการพิมพ์ชื่อเขาเข้าไปเลย เห็นไหมฮะก็จะมีคนแนะนำขึ้นมาให้นะหรือในหัวข้อนี้สามารถกดเว้นไว้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับกดคลิกปุ่มสร้างเลยครับผม เมื่อคลิกปุ่มสร้างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะได้กลุ่มขึ้นมาแล้วนะหน้าตาของกลุ่มจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เรียบร้อยครับการสร้างกลุ่ม